สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่กับฟางฮักอีสานค่ะ มื้อนี้ฟางเห็นหน่อไม้ค่ะกำลังแตกหน่ออยู่พี่ออกมาพี่น้อง เป็นตาฮักคักเด้อพี่น้องหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่บ้านเฮาค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ฟางก็มีโอกาสดีที่ได้กลับมาชัยภูมิบ้านเกิดเมืองนอนของฟางเองค่ะ และนี่ก็เป็นสวนของพ่อกับแม่ฟางเนาะค่ะที่เพิ่นปลูกไว้บ่ว่าสิเป็นหน่อไม้เนาะค่ะผักขาพริกลูกโดด ยานาง แล้วก็ผักอีตู้ค่ะ ผักอีตู้หรือใบแมงลักนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ล่ะค่ะ ฟางสิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาวัตถุดิบ พวกนี้ที่เฮามีอยู่ข้างรั้วข้างสวนนะคะ เอามาประกอบอาหารไปค่ะเฮาไปหาวัตถุดิบกันพี่น้อง อันนี้หน่อดิน หน่อนี่ต้องขุดเอาด้วยจ้ะเพราะว่ามันอยู่ในดิน เออมดกัด นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ หน่อนี่อ่อนอยู่เด้อค่ะ บ่แก่ตัวนะ อ่อน เอามีดตัดชึบ เก็บบักอึต่อ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ บักอึค่ะ บ้านเฮาเอิ้นบักอึเนาะค่ะ ภาษากลางเอิ้น เอ่อ ฟักทองค่ะ ฟักทองคางคก พันธุ์คางคกนะคะ ผิวมันจะไม่เรียบ ผิวมันจะคล้ายๆคางคกค่ะ นี่จะเป็นผักอีตู้ที่ปลูกเองนะจ๊ะ พ่อกับแม่แล้วปลูกไว้อยู่สวน ไปเก็บลูกโดดตั้งทั้งนั้นค่ะ ยานางนี่จ้ะ เกิดเองตามธรรมชาติเลยจ้ะ อันนี้เป็นยานางที่ไม่ได้ปลูกนะคะ เชโลมาน้อยมาแต่ใดนะเชโล
มาหน่อย
เออมันมาแต่ใด เป็นตะเบิงแท้ อันนี้จากอ่อนจากแกนแต่ว่าตอนสับออกมาอ่อนดีอยู่เลย เปลือกมันออกเอา
เตย
โอ้บางหลายเขาเลยบักอื้อแถว่า ต้มให้มันจืดก่อน ใครมีสูตรแบบใดก็ บ่ผิดเนาะจ้ะสิคั่วเอาหรือสิต้มให้น้ำมันจืดก็ได้ คั่วใส่เกลือใส่น้ำปลา ตำอันนี้ดะ เอ้ย ยานางแดกดีแท้ เอาอีหล่าคน เข้าใส่หลายๆแต่ ใส่หมด เต้ย น้ำเขียวขจี อ่อน
คนแดง บ่มีไอ้จอกเอ้ยบ่มีไอ้เจียว เอาคนใดก็ได้ ถ้ามึงลากไม่ได้เขาบอกว่ามึงเก่ง
ชิมเบิ่งก่อนนะจ๊ะ
มึงลากไปไม่ได้มึงอ่อน อ้าวก็กูยังไม่ได้มีไหนยังไม่ได้
จืดแล้วค่ะ แกงในระบัด มีน้ำขมจิ้มก่อนจ้ะ
แกจำได้บ่ดาบันนี้ที่ไอ
นี่จ้ะสูตรของฟางก็มีหลายสูตรเนาะค่ะสิขั่วหรือสิต้มก่อนก็ได้ แต่ว่าอันนี้ฟางเอามาต้มก่อนแล้วก็ เอาน้ำปลาร้าขั่วลงไปเนาะค่ะ อันฟางสิบ่ตำพริกเนาะจ้ะสิบ่ทุบพริกเพราะว่าเด็กน้อยหลายส่วนหลายสิเป็นเด็กน้อยกินเนาะจ้ะ ถ้าผู้ใหญ่กินมักเผ็ดก็เนี่ยค่ะกัดบักพริกลูกโดดนะคะเอา
ชักเยอะเหรอ
มันมีหลายสูตรค่ะแกงหน่อไม้อะค่ะ
แกบ้า พี่ก็ขาว ไม่ แค่อันนี้ได้บ่ ได้
ใส่ฟักทองลงไปพอประมาณจ้ะ
ต้องเป็นผมมีแล้ว ไอ้เจ๊มีอุปกรณ์หลายเนี่ย
ข่ากับผักอีตู
เรามีแค่สองชิ้นเอง สามารถเอาได้ไหม อันนี้อันนี้อันนี้
บ่ได้ใส่หลายจะใส่พอได้กิน
อันนี้ก็รั่วเล็ก เรามาเล่นนี่แล้ว
ใส่ผักคะลงไปค่ะ
ตีมาใหญ่บวชมาเลย โอ้เอาตีเข้าไปเดียวเย้
จับ จับแล้ว
ไหนใหญ่ พวกมึงบอกนี้ใครใหญ่ คือตัวออก สติกเกอร์ เออสติกเกอร์
แกงแบบเด็กน้อยกินน้ำได้ด้วยจ้ะ ชีวิตน้อยๆก็กินน้ำได้แกงหน่อไม้ แกงแบบไม่ใส่เม็ดบ่ตำพริกนะนะจ๊ะ
อืม บ่ได้
ติดได้โพด
จำบ่ได้หรือเปล่า
จำนี่น่ะ แซ่บมาก <laughs>
แซ่บ
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีพี่น้อง
งำล่ะ
นี่แหละค่ะพี่น้อง อาหารจากธรรมชาติเมื่อนี้บ่ได้ซื้อ
ไอ้เจ้าเอาซ่อนไหมนะ
ของกินจักบาท
ไอ้เจ้า
เอาเฟซมา
เหรอ
เอาเฟซมาครับ
ครับ
จับกองเอาเฟซมาครับ
ครับอ่ะ
เรียกเอาแบบอือ
หยิบเลยลูกอืมเกิดกินเป็นตะแซ่บพออืมไอ้หลานนะคุยเอามาลูกน้องจ้อยเป็นลูกพี่สาวจ้ะ
จะรอเป็นลูก
น้องจ้ามเป็นลูกหน้าพ่อแหล่นะจ๊ะ
จะรอจะเป็นลูกอาย
ฮัลโหลเป็นลูกแม่ฟางครับ
ลูกอาย
ครับว้าสดลูกโดดก่อน
แม่เทโลจะเป็นลูกอาย
จ้าจ้าจ้าสุดยอดเลยอืม
ฮัลโหลบ้านน้ำใครเนี่ย
เป็นมาครับเอามาแบบสุดน้ำอืมน้องเซโร่อ่ะอืมสดกรอบเลย
อ่ะจะกินกบ
อืมสดกรอบอืม
กินบักอือ
มาเอืออืมก็เอาบักเอือ
เอาเฟซมาครับ
น้องลองอยู่ครับ
น้องเฟียด
เอาเฟซมาครับ
น้องเฟียดมาแล้วครับน้องสอง
ยาเขาให้เลือกภูเขาไฟอ่ะ
อันยังเลือกเลือกอะไรก็ได้ เราเราจะเอาเป็นท่ามังกร
ไอ้คลิป
ลอยไฟเขา
ภูเขาไฟอ่ะ
ไอ้สัตว์แมนมึงอย่าทำดู